เราจะ จัดการกับ การรับรู้นี้ได้อย่างไร นะครับ ความรู้สึก ที่มันสอดคล้องกัน จะฝังแน่นอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของคุณ ความรู้สึกที่สอดคล้องกันเช่นโกรธเกลียดใช่ไหม จิตใต้สำนึกของคุณนะมันออกมาตั้งแต่ตอนคุณเด็กๆแล้ว ว่าที่บ้าน ไม่ชอบคนกินเหล้า คุณเห็นคนกินเหล้าคุณก็เกลียดไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ที่บ้านไม่ชอบคน ฆ่าสัตว์เห็นคนฆ่าสัตว์ตกปลาอยู่ไม่ชอบใช่ไหมแต่ที่บ้านบางคน พ่อสอนตกปลาแม่สอนตกปลาก็ตกปลาเป็นกีฬา เห็นไหม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสอดคล้องกับเราเนี่ยมันฝังเข้าไปจิตใต้สำนึกแล้วเราเนี่ยแสดงออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ผมบอกแบบนี้ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับเราไม่รู้ตัว คราวนี้ เราจะจัดการกับมันได้ ถ้าสมมุติเราเปลี่ยน หลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่าก็เพราะสภาพสังคมมันเป็นแบบนี้ โลกทุกวันนี้มันแย่แบบนี้ ที่ทำงานฉันมันไม่ดีฉันเปลี่ยนงานไม่ได้ด้วยถ้าเปลี่ยนงานแล้วจะเอาอะไรกินแน่เป็นแบบนั้นอีก ฉัน อะไรอีก ฉันเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกนะแต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยน ภายใน เพื่อที่จะให้ภายนอกเปลี่ยน แต่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะเปลี่ยนภายนอกครับด้วยการอะไร หางานใหม่บ้าง หนีบ้างนะ หนีจากจุดจุดนั้น แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องหนีอะไรเลยนะ เราแค่เปลี่ยนภายในตัวเอง เริ่มต้นจากตัวคุณเองนะไอตัวเนี้ยตัวคุณเองเนี่ย สำคัญที่สุด แล้วต้องเริ่มจากจิตใต้สำนึกเท่านั้น เพราะฉะนั้น จิตใต้สำนึกมันคือโลกภายในของคุณคุณต้องเข้าไปแก้ไขโลกภายในและหลายๆคนเนี่ยแก้ไขผิดจุดตรงที่ว่า อ๋อแก้ไขโลกภายในใช่ไหมฉันจะ จะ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 ไม่เกลียดจะไม่ยุ่งแล้วจะไม่คบเพื่อนแบบนี้ ยิ่งคุณทำแบบนั้นคุณยิ่งเจอแต่เหตุการณ์แบบนี้เช่นถ้าคุณโฟกัสว่าเคยอกหัก นะแล้วก็คนนั้นมันหลอกคนนี้มันไม่ดีคนคุณก็จะอกหักซ้ำๆเจอเรื่องเดิมๆนะเคยโดนโกงก็จะโดนโกงซ้ำๆ เพราะจิตใต้สำนึกมันบันทึกไว้เราเราไม่เคยเอาออกเลย เราไม่เคยเอาออกเลยจริงไหม อ่าแต่ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือ ถ้าบอกว่าโลกภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเรา นะทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตนะตั้งแต่เด็กเลยเราตัวเล็กๆเนี่ยนะ เราตัวเล็กๆเท่านี้เนี่ย นะเราโดนโลกภายนอกนะครับพ่อแม่เพื่อนข้างบ้านนะครูนะเอ่อรวมถึงญาติพี่น้องนะใส่เข้ามาทั้งหมดเลย เอาทั้งความคิดความชอบความไม่ชอบความเห็นแก่ตัวความรวยความไม่รวย โอ้ใส่มาที่เราตั้งแต่เด็ก พอโตมาเนี่ย เราเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆกับสังคมที่เราอยู่ เช่นพ่อแม่พี่น้องของเรา นะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้ละนะ ยกตัวอย่างเช่น ใครใครน่าเคยได้ฟังมาแล้วนะ สำหรับใครที่ติดตามผมมานาน มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง นะ ภรรยาเนี่ยเวลาเขาทำกับข้าวเนี่ย นะครับ เขาก็จะหั่นขอบแฮม นะอาเป็นอาหารเช้านะ หั่นขอบแฮมตลอด แฮมมันเนี่ยมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมหรือเหลี่ยมๆ เขาจะหั่นไอ้ตรงขอบนะ สามีเห็นเนี่ยสามีก็ถามว่า เธอ ทำไมเธอถึงหั่นขอบแฮมล่ะ ภรรยาก็บอกว่าไม่รู้สิ แม่ฉันน่ะหั่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ฉันก็หั่นตามมานะ สามีก็งง เอ๊จะทำแซนด์วิชเนี่ยนะทำแซนด์วิชเนี่ยนะ ที่มันมีอะไรเยอะๆเนี่ยนะทำไมเนี่ยมันต้องหั่นไอ้ตรงขอบแฮมด้วย ถ้าหั่นขอบขนมปังที่มันเป็นสีน้ำตาลให้สวยงามก็ยังพอว่าใช่ไหม แต่นี่ภรรยาบอกว่าหั่นขอบแฮม นะ เออ สามีก็เลยงง คราวนี้มีโอกาสได้ไปบ้านแม่ สามีก็เลยถามแม่แม่ เวลาแม่ทำอาหารเนี่ย แม่หั่นขอบแฮมด้วยไหม แม่บอกหั่น เอ้าแล้วทำไมแม่ถึงหั่นล่ะ อ๋อแม่หั่นเนี่ยก็เพราะว่ายายน่ะหั่นขอบแฮมอย่างเงี้ย ออกเหมือนกันแม่ก็ทำมา แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ไปหายายไปบ้านยาย ก็ไปถามยาย ยายยาย เวลายายทำอาหารที่ใช้แฮมยายหั่นขอบแฮมไหม ยายบอกว่า อ๋อ หั่น ก็เลยถามว่า เอ้าทำไมยายถึงหั่นล่ะ ก็ตอนนั้นน่ะมันช่วงยุคสงครามโลกนะ ครอบครัวเราลำบาก กระทะมันเล็กแค่เนี้ยนะ ยายก็ต้องหั่นขอบแฮมให้มันพอดีกับกระทะสิ เท่านั้นแหละ ภรรยาก็ทำตามแม่ แม่ก็ทำตามยาย โดยที่ไม่รู้เลยว่ายุคก่อนมันลำบาก ยุคนี้มันมีกระทะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์นู่นไซส์นี่แบบไม่ติดกระทะแบบเทฟลอนแบบเทปไม่ร่อนนะ เห็นไหม เราทำตามกันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้ยกตัวอย่างให้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อุ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา นะ มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้าย ย้ายจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาโลกภายนอก เอาโลกภายนอกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ส่วนโลกภายในเนี่ยเอาออกไป เก้าสิบ เลย ต้องมาจากข้างใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาจากข้างในได้เราต้อง จัดการจิตใต้สำนึกของเรา นะ เราต้องเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราให้ได้ วิธีการเข้าไปจิตใต้สำนึกนะครับ มันไม่ มันเรียกว่าอะไรล่ะ จะไม่ยากแล้วก็จะไม่ง่าย แต่อยู่ที่ว่าเราเชื่อและศรัทธาตัวเอง ตัวเองนะ การเรียนกับผมนี่ตัวเองนะครับ คุณเรียนทุกเรื่องมามากแล้ว แต่ถ้าคุณเรียนเรื่องตัวเองเนี่ยผมบอกเลย ยังไงก็เจริญ เรียนเรื่องตัวเองยังไงก็เจริญขึ้น พัฒนาขึ้น ดีขึ้น เก่งขึ้น หล่อขึ้น สวยขึ้น ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณเรียนรู้เรื่องตัวเอง แต่ถ้าคุณเริ่มเรียนรู้เรื่องอะไรที่มันโลกภายนอก คุณจะเริ่มเหนื่อยขึ้น สังเกตดู ยากขึ้น สังเกตดู เพราะฉะนั้นดูที่ตัวเอง